สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาปรับ วี อาร์ นะครับ เป็น วี อาร์ Tuning ครับ ตรงนี้เป็น วี อาร์ Tuning ครับ Strict แปลว่า เข้มงวดครับ Slack แปลว่าขาดขาดเกินเกินนิดหน่อยครับ Slack ก็หมายว่ามันหย่อนนะครับ หมายความว่าเขาจะปรับช่วงให้การรับเหรียญได้มากขึ้นนะครับ ส่วน Strict นี่คือตรงคือตรงเป๊ะๆ หมายความว่าเราล่อเหรียญอะไรหรือต้องตรงแบบเป๊ะเลยครับ จึงจะลง เขาเรียกว่า strict เอาแบบเป๊ะๆเข้มงวดนะครับ slack ก็หมายความว่าหย่อนๆ หมายความว่าปรับช่วงให้มันเยอะขึ้นหน่อย ถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็จะเป็น strict ครับ ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาก็จะเป็น slack ตามเข็มทวนเข็มก็จะหมายความว่า strict ถ้าตามเข็มก็จะ slack slack ก็แปลว่าหย่อนๆ strict ก็แปลว่าเข้มงวด ถ้าเราปรับ strict เนี่ย เราหยอดเหรียญสิบขนาดเท่าไหร่นะครับ มันก็จะต้องต้องขนาดนั้นเลยนะครับ มาหยอดจึงจะลง แต่ถ้าหากว่าเราปรับไปที่ slack เราก็จะหยอดเหรียญสิบที่มีขนาดเดียวกันนะครับ แต่อาจจะบางกว่าได้ครับ เราก็จะสามารถหยอดเหรียญสิบบาทได้ทุกรุ่นนั่นเองครับ ตรงนี้เป็นเหรียญล่อนะครับเขาจะเขียนว่าเหรียญตัวอย่าง ถ้าเราใส่สิบบาท ก็จะหมายถึงใส่สิบบาทลง ก็จะจับเหรียญสิบบาท ตามตามขนาดที่เราใส่ ถ้าใส่เหรียญห้าก็เป็นเหรียญห้าลง ถ้าใส่เหรียญบาท ตรงนี้ใส่เหรียญบาทก็จะเป็นเหรียญบาท จึงจะหยอดลง เหรียญหนึ่งก็จะหยอดไม่ลงครับ ส่วน slack ก็จะหมายถึงว่า ถ้าหากปรับการยืดหยุ่นของเหรียญได้นะครับ ขนาดปรับเวลาให้มันนิดนึง ในการปรับเวลา อันนี้ก็จะเป็นการหมุน วี อาร์ ตัวนี้แหละครับ อันนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกา อันนี้ก็คือจะเป็นเข้มงวดครับ หมายความว่าเป๊ะๆทำไมเป๊ะไม่ลง อันนี้ อันนี้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยจะหย่อน เขาจะปรับช่วงเวลาการรับ เช่นเวลาอีกนิดนึง ซึ่งนั่นก็นั่นหมายความว่าถ้าเป็นเหรียญบางเหรียญหนา ซึ่งมีขนาดเท่ากันนะครับ หรือใกล้เคียงกันมากๆนะครับ จึงจะลงนะครับ ไม่ใช่ว่าปรับแล้วจะไปรับหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทได้ไม่ใช่ครับ เขาจะรับเหรียญเฉพาะเหรียญสิบ ถ้าเหรียญสิบล่อก็จะเฉพาะเหรียญสิบ ถ้าเหรียญห้าก็จะเฉพาะเหรียญห้า ถ้าเหรียญบาทก็เฉพาะเหรียญบาท ถ้าเหรียญสองบาทก็เฉพาะเหรียญสองบาท แต่ต้องเป็นขนาดที่ใกล้เคียงกันมากๆ หรือเท่ากันเลยครับ แต่ต่างกันขนาดความหนาความบางเล็กน้อยนะครับ จึงจะสามารถหยอดลงนะครับ slack เขาก็คือให้อีกนิดนึงตัวนี้ก็เป็นตัวเวลาติดเหรียญนะครับ ยกเราดึงนะครับ มันก็จะกระดกพอกระดกเหรียญมันก็จะสามารถหลุดออกมาได้นะครับ แต่ในการปฏิบัติจริงนั้นมันช่วยไม่ค่อยได้หรอกครับ นี่คือการขยับเหรียญนะครับ เพื่อให้มันหล่นลงมา มันจะดกลงอ้าอย่างนี้ครับ มันจะดกแล้วอาทำให้เหรียญหล่นลงมาได้นะครับ ในกรณีเหรียญติด ตอนนี้ก็จะทำการทดลองการปรับแล้วก็หยอดดูนะครับ ผมเอามาทำให้ดูข้างนอกนะครับ ผมก็จะต้องตั้งให้ตรงนะครับ เอาหม้อแปลงมันหนุนหน่อยนะครับ เพื่อให้มันตรงนะครับ ถ้าไม่ตรงมันก็จะหยอดไม่ลงนะครับ ถ้าเอียงเราต้องทำให้ตรงๆถึงจะหยอดลงนะครับ ส่วนตรงนี้ผมก็จะปล่อยไฟ สิบสอง โวลต์เข้ามานะครับ เพื่อจะทำให้ดูนะครับ จริงๆเราไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับ เราก็เอามาหมุนเลย แล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่องเลยครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาทำอย่างนี้ อันนี้ผมทำให้ดูแค่นั้นเองครับ ผมจะปรับไปแบบทวนเข็มนาฬิกาให้สุดเลยนะครับ เป็นการแบบสตริกเข้มงวดนะครับ หมายความว่าถ้าเหรียญไม่ตรงกับเหรียญล่อตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ตรงกับเหรียญล่อตรงนี้ผิดกันแม้แต่นิดเดียว เช่น ความบางความหนาเล็กน้อยก็จะไม่ลงครับนะครับ สตริกนะครับ
ยังไม่น่าลองเลย
ไม่ลง อันนี้ลงครับ
ลองลองละมึงออกไปก่อน ไม่ทำ
ส่วนอันนี้จะไม่ลงครับ เพราะเหรียญมันอยู่คนละปีพศครับ สองห้าห้าเจ็ดไม่ลงครับ แต่สองห้าห้าศูนย์ลง เนื่องจากผมเอาสองห้าห้าศูนย์ปีสองห้าห้าศูนย์ไปล่อไว้นะครับ
เดี๋ยวไปตำรวจเลย
เมื่อเราเอาปีสองห้าห้าเจ็ดมามันจะไม่ลงครับ คือบล็อกมันทำคล้ายๆกันนะ ต่างกันความหนาบางเล็กๆน้อยๆครับ สองห้าห้าศูนย์ลงครับ สองห้าห้าศูนย์จะลงปีสองห้าห้าศูนย์ อันนี้เป็นเหรียญของปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ สองห้าห้าเจ็ดลงครับ สองห้าห้าเจ็ด ลงครับ สองห้าห้าศูนย์ไม่ลงครับ เมื่อกี้พูดผิดไปครับ เพราะผมเอาสองห้าห้าเจ็ดล่อไว้นะครับ สองห้าห้าเจ็ดล่อไว้ ก็สองห้าห้าเจ็ดลง ถ้าเอาสองห้าห้าศูนย์เป็นเหรียญล่อ เหรียญสองห้าห้าเจ็ดก็จะไม่ลงนะครับ คือเอาเหรียญปีอะไรล่อ เหรียญปีนั้นก็จะลงนั่นเองครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ จะไม่ลงนะครับ เนื่องจากมีการปรับปรุงเหรียญขึ้นมานะครับ ขนาดสังเกตดูเป๊ะเลยนะครับ ทุกอย่างเป๊ะเลยนะครับ มันต่างกันที่เล็กๆน้อยๆจริงๆนะครับ ซึ่งสายตาของเราจับไม่ได้นะครับ มันก็จะ slack ปรับไปที่ slack เขาก็จะหย่อนให้หน่อย ไม่เอาเป๊ะนะครับ ทีนี้ผมจะปรับมาที่เป๊ะ มาที่ slack หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ หมุนมานี่เราไม่ต้องหมุนทีละครึ่งนะครับ หมุนให้สุดเลยครับ เอาให้สุดเลยครับ การสุดของมันก็จะหมายถึงว่า ระยะเวลา การยืดหยุ่นของเหรียญจะเยอะขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าปรับแล้วจะรับเหรียญห้าได้นะครับ เหรียญจะต้องเป็นเหรียญสิบด้วยนะครับ ที่ใกล้เคียงด้วยนะครับ ถ้าห่างก็จะไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราปรับ slack ให้สุดครับ อ่า ลงหมดเลยนะครับ ลงทั้งสอง สองแบบ สอง สองอันเลยนะครับ ลงทั้งสองอันเลยครับ
เดี๋ยวเสียไม่ได้
สองห้าศูนย์กับสองห้าห้าเจ็ดครับ ลงหมด ลงหมดครับ ถ้าเป็นเหรียญห้าลองดูครับ มันต่างกันตั้งเยอะไม่ลงหรอกครับ มันต้องมองด้วยตาไม่รู้แล้ว จึงจะลงนะครับ ถ้ามองด้วยตาเห็นแล้วไม่มีสิทธิ์ลงหรอกครับ เพราะเขาก็ไม่ทำเยอะขนาดนั้น เพราะว่าทำเยอะขนาดนั้นก็เสียชื่อหมดเลยครับ ว่าหยอดเหรียญสิบหยอดเอาเหรียญสิบตั้งเหรียญสิบหยอดเหรียญห้าลงก็เสียชื่อไม่มีใครซื้อแล้วครับ ตัวหยอดนั้นก็ต้องขายไม่ได้แน่นอนครับ เราตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ